สวัสดีค่ะ คลิปนี้มี สิงงาแกะ สิมสิง งาแกะ สามขวัญ ปากสาลิกา เขาบอกว่าหายากนะ ถามเอ่อในกลุ่มนะคะหลวงพ่อหอมเขาก็บอกว่าไม่ใช่ ถามในกลุ่มเอ่อหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก็มีสิงงาแกะนะคะ แต่เข้าไปถามแล้วก็เขาก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วก็ถาม เอ่อว่าเป็นของหลวงพ่อมุ้ยไหมถามในกลุ่มเขาก็บอกว่าไม่ใช่อีก ทีนี้ก็เลยไม่ไม่รู้เลยว่าเป็นของหลวงพ่ออะไร ถ้าเกิดมีใครที่แบบรู้มีความรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ งาแท้เวลามาแกะมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คืองาแท้นะ อ่ะ อาจจะซูมใกล้ไปหรือเปล่า อันนี้นะงา เนี่ยมันจะดูอย่างนี้นะ นี่นะงามันจะดูอย่างนี้ ดูแยกให้ออกนะระหว่างงากับเรซินเนี่ย ตอนแรกเราก็ดูไม่เป็นเหมือนกันแหละ ทีนี้ก็โดนเรซินมาแล้วก็มาหัดดู อย่า อย่าเพิ่งไปซื้อถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็นอ่ะ ต้องหัดดูก่อน อันนี้การแกะเนี่ย การแกะแบบ สมัยก่อนนะนะ ดูการแกะ แล้วก็งา มันจะมีลายไงดูนะ งามันจะมีลายในตัวของมัน ดู สิงงาแกะ ตาแดง สามขวัญ ตัวนี้คืออยู่มานานมากเลย เช่ามานานมากแล้วตอนนี้หลายปีแล้ว อยากจะเอาไป เลี่ยมกรอบพลาสติกแล้วก็แขวน ดูนะ ดูการแกะข้างล่าง ดูการแกะ ดูการแกะ เจ้าของเขาไม่ได้ใช้อะนะ คืองาถ้าใช้แล้วมันจะฉ่ำไง ฉ่ำเพราะว่าโดนเหงื่อ มันไม่ใช่ฉ่ำเพราะว่าแบบ เอาไปทอดในน้ำมันนะ คนละแบบกันนะ ต้องต้องต้องแยก นี่เป็นด้านบน ชอบชอบพวก สิง เสือ แกะอะไรอย่างเงี้ย สิงเสือที่เอาที่เอามาแกะนะ ดูนี่แสงแสงเข้ามา มึงอาจจะสั่นไหมเนี่ยแต่ นี่นะคือให้ดูละเอียดเลยว่างาเวลาแกะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ งามันจะมีลายในตัวของมัน เนี่ยมันจะมีลายในตัวของมันนะ มันจะไม่เหมือนเรซินหรือพลาสติก ก็ ใครรู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวยมากนี่ สิงห์สามขวัญ หัวมังกร ตาแดง สวย